จะยกฟ้องด้วยซ้ำไป เออ เต็มที่ก็แค่โดนปรับอ่ะ นะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาไปเล่นในงานอ่าที่สกลเนี่ยไม่ได้หรอก เอฟ ซี นะครับแอดไปเจอที่งานสกลเลยนะ ที่เขาไปเล่นเนี่ยตักไข่อยู่สกลเลย มันเป็นงานในอ่าข้างในนั้นอ่ะมันเป็นงานในสถานที่ราชการด้วยนะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นกองทัพ เป็นกองทัพบกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ ข้างถนนน่ะ ทางที่จะไปนครพนมนะ เอฟ ซี มันจะอยู่แถวแถวอ่ามันจะอยู่แถวแถว เอ่ออะไรนะมันจะอยู่แถวแถวไอ ศูนย์โชว์รูมรถอ่ะ นะศูนย์โชว์รูมรถถ้าถ้าเราไปทางสกลเนี่ยมันจะอยู่ขวามือ เราเราไปแล้วก็ยูเทิร์นเข้าแล้วจะเข้างานเขาเขามีงานตอนนั้นแอดไปดูอยู่แล้วมันมีตักไข่ในนั้นด้วย มันไม่เกี่ยวว่าทางไหนเขาทำนะคนภายนอกนี่แหละเขาไปทำ แอดก็ยังไปถ่ายคลิปให้ดูอยู่เลยว่าโอ๊ย ทำไมที่นี่เขามีตักไข่ไม่เห็นมีใครไปร้องเลยแอดยังพูดอย่างนี้อยู่เลย เออแอดไปถ่ายมาให้ดูอยู่ นะ เห็นไหมล่ะ ขนาดเขาก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเนี่ยทำไมเขาจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะ เขาเป็นหูคือเพิ่งแง่หูหูตาเขากว้างไกลอยู่แล้วเขาทำไมไม่รู้ล่ะที่ที่อยู่ที่นู่นเขาทำไมรู้มันไกลขนาดไหนเขาทำไมรู้แต่ที่นี่ไม่รู้ได้ยังไง เออ ใช่ครับผมเขามีกันเกิดก็ไม่เห็นมีอะไรแอดยังไปถามหรือว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแอดยังไปคุยอยู่เลย เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยนี่เขาก็สักกัน เออ พูดง่ายๆนะ เอฟ ซี เต็มที่ก็ยังดีก็โดนปรับเหมือนกับคนเล่นการพนันนะ นะ ก็โดนปรับไปเต็มที่แค่นั้นแหละ นะอาจจะโดนอาจจะโดนยกด้วยซ้ำไปเพราะอะไร ก็เขาก็จะรู้จักกันด้วยเวลามีงงมีงานเขาก็เชิญช่างใหญ่ไป เห็นไหม งานสภ.เขาก็เชิญช่างใหญ่ไปเห็นไหมล่ะ เขาให้เกียรติช่างใหญ่ไป เป็นพิธี เออไปร่วมพิธีงานของเขาอ่ะ ท่านเห็นไหมล่ะ เออ แล้วก็สวยเขาก็รู้จักกัน กับช่างใหญ่อยู่แล้ว ก็ลองคิดเอาแล้วกัน เอฟ ซี นะ <laughs> เขาทำคุณประโยชน์ให้แก่อำเภอวานอนมากแค่ไหน คุณประโยชน์เขาทำให้เยอะแยะมากแค่ไหนก็ดูเอา <laughs> พูดกันแค่นี้นะครับ เออ เห็นชัดไหมล่ะ นะ เห็นชัดไหมล่ะ เออเอาอย่างนี้นะ เออแล้วเปรียบเทียบกับขานั้นเขาทำคุณประโยชน์ ให้อ่าวานอนยังไงบ้างเราก็ต้องถามย้อนไปอย่างนี้ เขาทำผลประโยชน์อะไรให้บ้างไม่มี ไม่เห็นมีเลย <laughs> เออ นะ มีแต่ไปเตะตัดขาเด็กๆนะครับเด็กๆแทนที่จะได้ตังค์กับไม่ได้ตังค์ไง เห็นไหมล่ะ เออทำไปแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไร ไม่ได้ไปทำคุณงามความดีไม่ได้ทำให้เห็นอะไรสักอย่าง ทำคุณประโยชน์อะไรไม่มี แล้วเขาจะไปรู้จักทำไมถามแค่นี้ ก็เดี๋ยวดูเอานะครับแอดแอดยังไม่รู้นะมันจะออกยังไงนะแอดบอกว่างานนี้มันไม่ได้มีงานอะไรแต่ว่างานที่เราตลบหลังเข้าไปเนี่ยมันชัดกว่า นะ อันเนี้ยที่เราจะไปสมทบเนี่ยมันจะชัดกว่า <laughs> อาศัยไปสมทบด้วยถ้าเข้ามาก็ได้เปิดกันตรงนั้นเลยนะสักขีพยานเยอะดีด้วย เออ ไม่รู้นะครับแอดก็ไปเจอมา ช่วงปีใหม่หรืออะไรเนี่ยแอดก็ยังเจอมา เอฟ ซี เออ แอดก็เจอมา อืม ใช่ครับผม มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะไอ้ เอฟ ซี มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่ไงนะ ที่นั่นน่ะ ช่างใหญ่เขามีคนเขารู้จักหมดแหละเออใน อำเภอวานอนเขารู้จักกันหมด นะ <laughs> เออแต่ยกเว้นทางนี้นะเขาไม่รู้จักเลย เอฟ ซี เขาไม่รู้จักด้วยเลยว่าเขาคนนั้นคือใครเหรอ อืม หรือเขาจะบอกว่าผู้มากด้วยบารมีหรือเปล่า เออ เดี๋ยวก็ดูเอาเองแล้วกัน นะ เดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะบอก สองคนนี้นะครับว่าเขาจะไปที่นู่นแล้วนะ <laughs> เจอเขาเปล่า <laughs> เออ ไปเจอเขาเปล่านะถ้าไปเจอกันที่นู่นก็ คนเรามันไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ไหมไหนๆไปงานนั้นแล้วก็ ไปงานนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเออไปงานนี้ด้วยเลย จะได้ทีเดียวเลยไงสองงานจบไป ภายในวันนั้นวันเดียวมันก็ง่ายง่ายนะ ไหนๆคุณจะไปทางนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดักรอได้ไม่มีปัญหา เออ กลัวจะไม่เห็นเงานะเซ่ <laughs> กลัว กลัวมาแต่ตัวแต่เงาไม่มาด้วยดิสินะเออหรือมาแต่เงาตัวไม่มาเนี่ย อะมันก็เป็นไปได้ เออมันเป็นไปได้สิ ถ้ารู้ว่า สองคนนี้ก็จะไปดักรอนะครับ อ่าเห็นไหม เขาอาจจะไม่มาก็ได้ นะ เออ เขาอาจจะไม่มาก็ได้ มันจะได้ชัดเจนนะครับ เออ คือ ให้เขาทำไลฟ์สดไปเลยก็ได้ เอฟ ซี นะ เออให้เขาแบบว่า ไม่ต้องกลัวอะไร ให้เขาไลฟ์สดไปเลยนะ <laughs> เออ ให้ เอฟ ซี เขาเห็นด้วย นะ ไลฟ์สดไปเลยที่นั่นนะ เออ ทำทำคงทำคลิปไปเลยก็ได้นะ ไม่มีปัญหา เออจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบกัน เอฟ ซี เขาจะได้เห็นด้วยนะใช่ไหม เออ เอฟ ซี ก็ได้รู้ได้เห็นด้วยทุกคนที่มันกำลังเข้าใจกันอยู่นะมันจะได้รู้ได้เห็นด้วย อ่าเห็นไหม ชัดเจนไหม เอฟ ซี ชัดเจน เออแล้วอ่าปอบเหลืองที่มันยังเข้าใจทุกวันนี้เนี่ยเรื่องเห็ดละโงกเนี่ยนะมันยังเข้าใจอยู่เนี่ยมันก็ได้รู้ได้เห็นไปด้วย เออ มันอาจจะไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่เรื่องเสียหน้าไม่ต้องถามนะครับ เอฟ ซี หน้ามันนี่แหก ยับย่นเลยล่ะยู่ยี่เลยคราวนี้ จากตามหลักที่ยับอยู่แล้วก็ยับขึ้นไปอีก อ่าอย่างนั้นเลย <laughs> นะถ้ามันเห็นคราวนี้มันก็จะยับหน้าในคงจะยับไปอีก เพราะมันพดามเนี่ย อ่าดันเมฆ เออแล้วแล้ว เอฟ ซี นะ บอกได้เลยว่าแอดไม่รู้หรอกว่าใครดันทะลึ่งนะไปถ่ายเห็ดละโงกไปให้มันดู แอดไม่รู้นะ เออแอดไม่รู้ มันต้องมีคนในนี้แหละไปถ่ายให้มันดูมีคนเห็นไหมวันนั้นน่ะ อ่า ที่จอดรถแล้วแวะเข้าไปอ่ะ กับ คุยกับคนเลี้ยงวัว ก็เป็นไปได้นะ เอฟ ซี นะ เออ เพราะว่าที่เราถ่ายเนี่ยเราเราจะไม่ได้ถ่ายชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะเราก็ถ่ายผ่านๆไปเฉยๆนะ แอดสงสัยอยู่คนนี้นะ อยู่ที่สี่กอนี่แหละ นะ ไปถ่ายให้มันไปดู มันอาจจะได้อามิสินจ้าง เออได้อามิสินจ้างแล้วไปถ่ายไปให้ดู อ่ามาถึงเอามาเล่นในทุกวันนี้มันถึงมั่นใจ <laughs> มั่นใจ นะปอบเหลืองมันมั่นใจ เออ ก็เอาปอบเหลืองมาด้วยถ้าอย่างนั้น เอามันมาด้วย จะได้มัดรวมทีเดียวไง นะ ไม่รู้เขาจะไม่จริงนะสินะอ่าเขากลัวเขาจะไม่จริงด้วยนะสิ เออ นะเขาพูดว่ายังไงคืออะไรล่ะนะครับ เออ คือเขาจะไปไป ไปดูงานไอ้ ดูงานที่สภ.วานอนนั่นแหละเขาจะไปดูงานที่นู่น ไปดูผลงานของเขา เออก็พอดีว่าเอ้าถ้าไปที่นู่นใช่ไหม เราก็จะเฮโลกันไปที่นู่นด้วยไง อ่าไปดำเนินการให้มันเสร็จซะที่นั่นเลย จะได้จบข่าวตรงนั้น ใช่ไหม ไหนๆเขาว่างวันนั้นแล้วนี่เขาบอกเขาจะไปเองเพราะแสดงว่าว่างวันนั้นนะเอาวันนั้นเราจะได้ว่างด้วยไงไม่ใช่อะไรก็ว่างพร้อมกัน เออหาวันเวลาว่างพร้อมกันแล้วก็ไปกันที่นั่น อ่า ก็คือเขาจะได้จบไงมันจะได้จบเรื่องนี้สักทีหนึ่งนะ เออ เพราะว่าคนพวกนั้นนะโอ้โหพูดนะครับโอ้โหนะ พยายามบิด พูดง่ายถ้าเป็นผ้านะ เออบิดมาเนี่ยแห้งเลยนะ พอคลี่ออกมานี่แห้งเลยบิด บิดแรงมาก เอฟ ซี บิดอย่างแรง บิดจนแห้ง เออทุกวันนี้มันก็บิดอยู่ นะ บิดอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี ได้เวลา ได้เวลาก็คือนัดเวลาว่างพร้อมกัน ไปที่สภ.วานอน นัดเจอที่นั่นทีเดียวก็จบทั้งสองเรื่องสามเรื่องไปเลยเห็นไหม ไม่เสียเวลา เออ กลัวเขาจะท้องเสียนะสิ เอฟ ซี นะวันนั้นอาจจะป่วยขึ้นมาก็ได้ อะ เอออาจจะไม่มาดูผลงานตัวเองก็ได้ เดี๋ยวก็จะหาว่าดูแล้วไม่ได้ไม่คุ้มเสียอีกจะซวยอีกนะครับงานนี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเห็นไหม อาจจะไม่เจอกันได้ไม่คุ้มเสียอีก เครียดเลย เอฟ ซี นะ เอาจริงๆ ก็ อ่า ความคิดของเขาอะ เอฟ ซี นะความคิดของเขาก็คือ เขาเนี่ยเขาอยากจะไปเห็นช่างใหญ่เนี่ย โดนอาจจะโดนปรับหรือโดนอะไรนี่แหละนะ เออโดนโทษทันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เออที่เขาไปเนี่ยเขาจะไปไปดูสถานที่ไปดูสถานการณ์นะครับแล้วก็เอามาถากถางเขาจะมาพูดถากถางเนี่ย เอามาโชว์ให้ เอฟ ซี เขาเห็นว่านี่ไง อ่านี่ไงผลของการกระทำไงเขาว่าอย่างนั้นนะเขาจะมาพูดถากถาง เอ่อช่างใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเพราะสไตล์เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหม เออ เขาจะเป็นลักษณะนั้นแต่ ถ้าเราตลบหลังเข้าไปล่ะ <laughs> นะกะว่าจะไปพูดถากถางเขาเดี๋ยวมันก็กลับตาลปัตรเลยนะ เอฟ ซี นะ เออ หน้าเขาอาจจะเหลือสองนิ้วนะ เอฟ ซี ถึงขั้นถอดหน้าเก็บใส่กระเป๋านะ เออ กลับบ้านเลยนะ ฮะ <laughs> เออ จากที่หน้าหน้าบาน เป็นชามเปลนะนะหรือหน้าบานเป็นกระด้งนะ หน้าจะเหลือสองนิ้วเลยนะ ถ้าเราไปนะ เออถึงขั้นถอดหน้าเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยนะ มันจะคนละ feel เลยนะบอกง่ายๆนะนะ เออคนละ feel คนละละอารมณ์เลยล่ะบอกง่ายๆ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น ต้องเอาตลบหลังนี่แหละไป <laughs> เออ ดีใจอาจจะดีใจชั่วขณะ แต่เสียใจนั้นไม่ต้องพูดถึงนะ มีเยอะมาก เวลาเสียใจมีเยอะไม่ต้องกลัว นี่ไงนะ เอฟ ซี นะชัดเจนไหมล่ะ อ่ะก็อย่าลืมนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วย